สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะครับผม
จ้า
ก็ดีใจน้ำครับ ดีใจน้ำ FC ครับ
จ้า
คุณพ่อคุณแม่ที่ถือเลขมือนี้ครับ
แม่นจ้า
ดีใจน้ำเซียนส่องพร้อม อุ้ยเล่าซองแม่นอีหลีครับ FC เล่าซองแม่นอีหลี
เป็นไหนบอกแล้วตัว
แต่เซียนส่องได้บน บุญนำโชคได้ลาง
อืม
เอาไปมาเขาทั้งบนทั้งลางครับ
จ้าจ้า
เนาะ
ดีใจนะเพราะว่าอันเลขตัวที่อันนี้นะมันบ่เป็นเลขอันพร้อมนะ
ของเซียนส่อง
แมน
3223น่ะ
แมน
คือว่าได้
อ่า <laughs> ก็ได้อยู่ละ
นี่แท้นะ เอาของเซียนส่องมาโชว์ก่อนของเซียนส่องมาโชว์
อื ม เอา
บอกแล้วครับ FC ครับว่าอยู่กับบุญนำโชคนี่กับเซียนส่องนี่หมานโลดดอก
แมนจ้ะ
สิหมานโลดดอก มือนี่ของบุญนำโชคนะที่แต่ละสำค่ายแต่ละสำนักนะที่มาเข่าของบุญนำโชคถูกกันเพียบ
ใช่ค่ะ
ถูกกันเพียบนะครับเดี๋ยวจังไดเดี๋ยวสิสรุปให้ฟังว่ามีไผเนี่ย
จ้าจ้า
เบิ่งของเซียนส่องคัดเลขให้ก่อน
บอกแล้วว่ามั่นใจเด้
คัดให้มือว่านนี่
อ่า น้อยๆเลยเอาซ้ำนี่เลยมาสั่น
นี่ เซียนส่องคัดนี่วงกลมให้เพิ่นก่อน
จ้า
นี่
แมน นี่ซ้ำนี่ล่ะบอกว่าเล่นซ้ำนี่ล่ะก็ ซ้ำนี่อีหลี
นี่ของเซียนส่อง
มาอีหลีโอ้ หนาว
โอ้
ยิ้มหน้าบานแห้งแล้วตอนนี้
อย่าผ้าอันนี้เอ้ยประมาณอย่าผ้าอย่าลืมผ้าไปเลี้ยงเด้อมื้อนี้ผ้าไปเลี้ยงเด้อนี่ครับ FC ครับเซียนส่องไห้คือวิ่ง0กับ2ตัววิ่งกับเขานะครับตัววิ่งกับเขาคือ2 ตัวจับคู่ก็คือ2
จ้า จ้า
3นะครับ
จ้า
ตัวจับคู่ของเซียนส่องก็คือ2 3นี่
จ้า ก็บอกแล้วว่าเลขเนี่ยมันสิ หน่อยๆต่ำก็หามันสิมาคู่กันบ่จัก
2 งวดติด
อืมแล้ว
เซียนส่องจัดไป2งวดติดแล้วครับ FC
จ้า
ผมบอกแล้วเล่าบ่เฮ็ดหยังงานเล่ากับบ่เฮ็ดว่าซั่นคุณพ่อคุณแม่บอกบ่ต้องเฮ็ดดอกเซียนส่องมาคัดเลขให้แม่นี่มาคัดเลขให้พ่อนี่
จ้า
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวแม่สิส่งค่าขนมไปให้ดอกว่าซั่นเอ้ากะ
แล้ว
ไผอยากส่งมาให้เซียนส่องคันถือเลขน้ำเซียนส่องกะ โทรมาได้โทรมาเบอร์บุญนำโชคกันล่ะ
จ้า จ้า
เดี๋ยวจังไดสิขึ้นให้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวขึ้นให้ข้างล่างนะครับเบอร์โทรว่าคันอยากคุยกับเซียนส่องหว่าเนาะ เอา สำหรับเซียนส่องถือ2 3บานี้บุญนำโชคบานี้
จ้า จ้า
โอ้ยคันได้ฝันนี่มันเข่าโลดคุณแม่
อีหลี
มันเข่าโลดจักสิว่าจังใดคันได้ฝันน่ะ พุ่นน่ะ เลขฝันบุญนำโชคน่ะ คักบ่เมื่อเช้าก็บอกนะว่าวิ่ง8แม่
จ้า
เมื่อเช้าบอก FC น่ะ
ตัววิ่งนี่เขาทั้งล่างทั้งบนเลยถ้าสมมุติสิวิ่งน่ะ
โตวิ่งนี่ผมบอกให้วิ่งผมชอบนี่3กับ8นี่
จ้า
มานำกันนะครับ นี่ระวังระวังมาด้วยกันมาอีหลี
จ้า มาอีหลี
บุญนำโชคบอกแล้วว่า เพิ่นเบิดวาระเพิ่นนะ
จ้ะ
เว้ยเฮ็ดจังๆให้คนไทยจำก็น่าว่าซั่นแม่นอีหลี
ออกตัวเก่าเสย
แม่นอีหลี FC
ตัวเก่าคักแน่
นี่
จ้ะ
8338นี่ตัววิ่งมาจับคู่มาพร้อม
จ้ะ
ได้ซื้อไปให้บุญนำโชคบ่ล่ะ
ติดไว้ให้อยู่
นั่นเห็นบ่
จ้า
นี่คุณพ่อคุณแม่
ต้องติดดิถ้าเกิดว่าบุญนำโชคงวดใดบุญนำโชคฝันนี่ ต้องเบิ่งแล้วก็ต้องติดไว้นำบ่ติดบ่ได้แบบ มันสิมักมาโลดจักเป็นหยัง
ครับ
สิบ่ได้เปลี่ยนชื่อเป็น อิหยังเกาะบุญนำโชคฝันแม่นซะบ่
บอกเอานี่ล่ะบุญนำโชคล่ะคุณพ่อคุณแม่ก็รู้อยู่ว่าบุญนำโชคน่ะเคยฝันเคยอหย่างจังใด
จ้า
ก่อนที่สิมาเฮ็ดช่องก็เป็น
ไปออกช่อง
บ่าวปุ้มผีบอก
จ้า
บ่าวปุ้มผีบอกนะครับ
จ้าจ้า
คุณพ่อคุณแม่เป็นจังได ได้หมานคือกันบ่หมานคือบุญนำโชคหมานคือเซียนส่องบ่
จ้า
ครับตัวเลขที่ออกมานี่เกินคาดอีหลี
เกินคาด
บุญนำโชคคิดไว้แล้วว่า ไอ้งวดนี้เนาะ สิต้องจารึกเลยล่ะ สิต้องจารึกว่าความหมายนะมันมีอย่างหลายๆอย่าง
จ้า
มันมีอย่างหลายๆอย่างที่มัน บุญนำโชคคิดว่ามันสิออกเลขเก่าอะนะ
ก็เขาก็เคยเว้าอยู่หลายๆคลิปมันคือจังมันสิมาเลขเก่าแท้เฮาก็ยังเว้าอยู่เดะ
ครับ ครับ
จ้า
ก็เลยบุญนำโชคเลยบอกว่าอย่าลืม8338เด้อ
หามันมานำกัน
อย่าลืม 8338ถ้ามันมานำกัน
จ้า
แต่มั่นใจนะที่ว่าฝันว่าได้ยิงหมู่นะถือปืนนะ
มั่นใจแปดคักๆ
มั่นใจ8มั่นใจ8แล้วก็
จ้า
3แม่นบ่
จ้า
นี่ มัน โอ้ยจักสิบอกอันใด
ที่จริงแล้วนะบ่แม่นเธออายุ37หมู่เธอบ่แม่นหมู่เธอเป็นอ้ายเธอปีหนึ่งแล้วอายุ37ซื้อขึ้นซื้อลงมันอาจสิเป็น38 36บ่เธอมาจำอายุเพิ่นผิดบ่
บ่นี่ล่ะ
บ่
ถูกต้องแล้ว
แม่นบ่
ถูกต้องแล้ว
อืม
สิจำผิดจำถูกตอนนี้มันถูกคือเก่าอ่ะนะความหมายนะจักสิไปลื้อหาอีหยังเนาะค
อ้าวก็หมู่บุอกว่าอย่าลืมซื้อขึ้นซื้อลงหั่นเด้
ณพ่อคุณแม่ ก็แม่นอยู่นี่ล่ะก็ถูกต้องแล้วนี่อย่าลืมซื้อขึ้นซื้อลงแล้วก็นี่เด้
จ้า
มันถูกอยู่ บ่ถูกจังไดก็ซื้ออยู่เนาะจักสิว่าจังไดล่ะ
เออ
อย่าให้เว้าคักเลยเถอะ
โอ้ยโอ้ยเมียเด้
เว้าถึงนะครับคุณพ่อคุณแม่โอ้ย ถูก เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่ ถ้าติดตามไว้ดีๆนะครับ
จ้า
มีบางท่านนะครับที่ ปล่อยเลขผ่านช่องบุญนำโชคเนี่ยเพิ่นสิปล่อยตองวดนะครับเพิ่นสิปล่อยตองวด
แม่นจ้า
ของบุญนำโชคเขาเนี่ยบ่ว่าสิเป็นพญาแย่ๆนะครับ
จ้า
ปล่อยเลขมา2หางคือ 37กับ32 เขา
จ้า จ้า
ไผอีก ปูรับลึก
จ้า
ปูรับลึกปูปลุกผี
จ้า
ปูปลุกผีก็มาบอกว่ามั่นใจว่า27บ่มาคันมาเนี่ยเอามีดมาปาดข้อปูรูด
จ้า อ๋อบ่มาอีหลีอา
ปูรด แล้วก็อิหยังก็โอ้ยหลาย
โอ้ยหลายหลาย
หลายหลายหลาย
เซียนนี่ที่ว่าเป็นคันครับเซียนคำนวณนี่มีอยู่ สองหรือสามเซียนบ่ที่เขาเพิ่นสิปล่อยต่องวดเลยแม่นบ่
ปล่อยตองงวด
จ้า
เพิ่นสิปล่อยตองงวดเพราะว่าทักมาแล้วทักไลน์มาแล้ว
จ้าจ้า
มื้อเช้านี่ก็มี FC ไลน์มาหาบุญนำโชคกูถามเลขบุญนำโชคก็บอกไปนะครับ
จ้า
ก็บอกไป วิ่งไปที่8ว่าซั่น
จ้า
วิ่งไปที่8จับคู่ก็มี81 82 83 85ซ้ำนั่นล่ะเข้าเสย
จ้า เข้าแล้ว มันก็สิบ่ได้โชคได้ลาภของบุญนำโชคอยู่บ่
กะ จักแล้วก็สิได้อยู่ติ
<laughs>
เงินทางใดได้อยู่ดอก นี่เด้
โอ้
หลักฐานมีอยู่นี่เปิดให้ FC เบิ่งก็ได้ นี่คุณแม่หยังนี่เพิ่นส่งมาให้นี่ ขอโทษขออภัยเด้อนี่
ปิดชื่อว่ามันบ่เห็นดอก
นะบ่เห็นซื้อดอกนี่เด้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 
จ้ะ หลักฐานมื้อเช้านี่ติ
นี่ นี่ส่งไปให้ส่งไปให้คุณแม่
ได้ตัวใดล่ะบุญนำโชคงวดนี้เห็นบ่ส่งไปให้เลยเป็นตัวเลขเลยโอ้โฮ
แยกให้พร้อม
83พร้อม
80 81 82 83 85ซ้ำนี่
อันหนึ่ง โอ้โฮ
วิ่ง 8ก็บอกแล้วว่า8มันสิมา
จ้ะ
ว่าถึง8อันนั้นเป็นไหนคุณเคเป็นไหนคักบัว
คักบ่โอ้ยมันเลาหมานแรงแท้บ่งวดนี้
คักบัวผมบอกแล้ว
มันมั่นใจจักล้านเกาะ
โอ้โห
800,000 ล้านเดซิเก
เพิ่นเลข8เพิ่น มันบังเอิญนะคุณพ่อคุณแม่เพิ่นมาปล่อยเลขแล้วก็มาถึงโตมากกูน้ำโชคน้ำอีหยังน้ำแต่ความมั่นใจที่เพิ่นให้มาเพิ่นหอบมาเบิดเลยเบิดโลกนี่
จ้าจ้า จ้า จ้า
เพิ่นหอบความมั่นใจมานะครับบ่ว่าสิเป็นเจดาวเนาะเลขรุดกองก็เน้นไปที่
จ้า 8คือกัน
8นะครับแต่จับคู่นั่นล่ะจังที่ว่าล่ะเฉียด
จ้า
เพิ่นบ่มัก 83เพราะว่า
เพิ่นบ่มัก 83เพิ่น
มันออกแล้ว
แม่นจ้ะ
แต่บุญนำโชคดันมักได้บัดนี้
จ้ะ
บุญนำโชคดันมักว่า เพิ่นสิเฮ็ดอีหยังให้ประเทศให้คนในนี่
<laughs> ส่งท้ายบ่
ส่งท้าย
ส่งท้ายตำแหน่งเจ้าของอืม <laughs> จ้ะ
ให้จดจำอีหยังประมาณนี้นะครับ เนาะ โอ้ดีใจน้ำอยู่ จัก มันสองงวดติดเนาะ
จ้ะ
สองงวดติด จังใดนี่ ก็ฝากคุณพ่อคุณแม่นะครับ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะครับก็ติดตามบุญนำโชคไว้โลด
จ้ะ
ไผที่เขามาเบิ่งยังบ่ได้ติดตามก็กดติดตามกดกระดิ่งไว้
แม่น
ติดตามบุญนำโชคกับเซียนซองบอกแล้วว่าสิคัดเลขให้คุณพ่อคุณแม่
จ้ะ
บ่มีอีหยังที่แบบ สิขอร้องเอาน้ำคุณแม่ดอก
จ้ะ
สิคัดให้คือ FC ถือก็คือดีใจนะครับดีใจนำ
จ้ะ
บุญนำโชคก็สิฝันนอนฝันดีๆ นอนฝันดีๆแม่นให้ได้ทุกงวดจังเซียนซองเล่าสายเบิ่ง
ให้ได้ทุกงวดแม่นบ่
YouTube เล่าก็สิคัดให้
จ้ะ
นะครับผมติดตามกันไว้โลด คิดว่างวดหน้านี่เข้าอีกแน่นอนเส้นบอกอีกแล้วตอนนี้
หนูก็บอกแต่ต่องวดแล้ว
แม่นเส้นบอกเลยเส้นบอกเลยว่า
โอ้
สิถืออีก
จ้ะ
งวดหน้าสิถืออีก เทียนซองนี่ เว้าโลดเทียนซองต้องมี400,000ล่ะงวดนี้
<laughs> อย่าปากบ่ต้องบอกก็ได้ดอก
เทียนซองน่ะ บ่แม่นนี่ไอ้ เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่ว่าเอ้าสิกักไว้หยังนั่นนี่เพราะว่างวดที่แล้วเราได้เนาะเราก็มีทุนแม่นบ่
อะ ก็มีทุนแหน่จักหน่อยจ้ะ
พอดีคนมีทุนเป็นปกติครับ
จ้ะ
บ่ว่าสิเป็นไผ บ่ว่าสิเป็นบุญนำโชคเป็นเซียนส่องหรือว่าเป็นคุณพ่อคุณแม่ถ้ามีทุนปั๊บในงวดที่แล้วงวดนี้มันก็ใจใหญ่ตัวมันห่าวแม่นบ่ล่ะ ดึกเข้าไปอีกมันก็ได้จนตัวคุณพ่อคุณแม่
ดึกแล้ว มันก็ซื้อเลขบ่หลายตัวพร้อมก็ซื้อส่ำนั้นล่ะ
แน่ ซื้อเลข6หาง
<laughs>
ของเซียนส่องนี่ปล่อยมาจากหาง
หก
ใส่
นั่นเด้อยู่ข้างล่างนี่
โอ้นี่ของเซียนส่อง6หาง
จ้ะ
ของบุญนำโชค ฝากเซียนส่องนะ
จ้ะ
ปล่อยให้เซียนส่องจัดการนะก็คือ6หาง7หางกับตัวที่บอกว่าจับคู่กัน
มันสิมาคู่กันติเป็นเจ็ดหาง
ซ้ำนั่น
จ้ะ
ก็เข้าโลด เนาะ
เนาะ อืม <laughs> สิมาบอกฉันเลี้ยงใดเธอก็ได้
สิไปเลี้ยงหยังสิไปเลี้ยงหยัง เอา
เอาไผกันแน่ไผต้องเลี้ยงไผ
แต่ฉันหน่อยก็เธอ
อืม
เธอได้หลายก็ฉันน่ะเธอก็ต้องจัดการละเนาะ
อืมอ่ะเดี๋ยวเอาคลิปแต่ละสำนักลงให้ FC เบิ่งก่อนว่าเพื่อเพิ่นสิติดตาม ต่องวดไปเนี่ยเพิ่นสิต้องติดตามไผ เฮ็ดงานเสร็จค่อยไปอยากกินหยังค่อยไป
โอเคโอเคโอเค โอเคเอาจัดให้แต่เดี๋ยวเห็นปูบอกอยู่เดี๋ยวโทรหาปูในเด้อปูได้ตองวดมาแล้วยังสิเดี๋ยวสิจัดการให้
อื มจ้ะจ้ะ
FC เดี๋ยวผมสิจัดการให้เอาสำหรับคลิปนี้เอาเป็นว่าเซียนส่องถูกบนนะครับบุญนำโชคถูกลางนะครับ
จ้ะ
มื้อนี้งวดนี้ก็รับไปเต็มๆนะครับจังใด เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าว่าไผเขาเนี่ยจังใดจังใดนะครับ
จ้ะ
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับพี่ครับขอบคุณครับ
จ้าขอบคุณค่ะ